สวัสดีครับผม The Dream PKP นะครับ วันนี้จะมาลองเล่นเกม Battlefield V นะครับ เกมจำลองสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ว่ามันจะสมจริงเหมือนจริงแค่ไหนนะครับ ว่าเขาต่อสู้กันยังไงนะ แค่มันเป็นการจำลอง เรามาดูกันว่ามันจะเดือดแค่ไหน เราก็ต้องซุ่มนะ เราบวกไปไม่ได้ เราลองดู ที่ซุ่มกัน นี่เป็นแมปใหญ่นะครับ เล่นกันหลายคน มือใหม่นะ อาจจะยังไม่เก่งมาก เดือดจริง ไม่มีตาไหนด้วย อุ้ย ต้องซุ่มอ่ะ ต้องซุ่มเลย เสียดายเราไม่มีสไน ขอต้องบุกยึดฐานนะ ให้ได้คะแนนเยอะก่อนเวลาที่กำหนดก็ อาจเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ถ้าประการใดก็ขออภัยด้วย อุ้ย อุ้ย นั่น เห็นไหมเดือดจริง นี่เราไม่ได้เล่นกับบอทครับ เราเล่นกับคนทั้งหมดเลย ก็จะเดือดเดือดหน่อย อันนี้เราก็รอเพื่อนมาช่วยนะ ถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยเราก็รอตายเกิดใหม่ ลองดูกัน นะ เราตายเกิดใหม่ เราก็เลือกเกิดหลังเพื่อนก็ได้ เอาใหม่ ไม่มีปืนให้เก็บอ่ะ เราอยากได้สไนมากเลย คนยิงใครไม่ได้เลยนะ ใครที่อยากดูแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากไปสไนมากเลยตอนนี้ แต่ภาพสวยจริง วิ ขอสไนสักกระบอก เรื่อง ไอ้สีแดงๆเนี่ยครับ ไอ EDC เราต้องไปยึดให้เป็นสีของเรา เราถึงจะได้แต้ม เกมนี้มันจะมีแต่ปืนแบบปืนพลาสติกเลยนะ ปืนที่อลังการอะไรจะไม่มีเลย สมจริงจริง อุ้ย เพราะในสงครามโลกครั้งที่2เราไม่มีปืนแบบแต่งอะไรมากนะ เป็นปืนแบบดิบๆอย่างเลย แต่ภาพสวยมาก ซุ่มขอซุ่มตรงนี้กัน เดือดยิ่งเราต้องระวังระวัง เราอยู่กับเพื่อนไว้ก่อนสบายใจ อุ้ย เดือด เราโดนแล้ว นี่เราไม่ได้เล่นกับบอทนะ เล่นกับคนเลย ก็จะเดือดๆ ต้องเล่นแบบระวังเลย เฮ้ยเนี่ย ตายหนึ่ง เราต้องมายึดธง สีแดงให้เป็นของเรา เนี่ย อุ้ย อุ้ยเนี่ยโดนล่อเขาละ ปืนเขาแรงจริงนะ เล่นกับคนมันก็จะตึงๆหน่อยเพราะว่าเล่นกับคน ต่างประเทศนะครับ คนไทยมากคนต่างประเทศมากมารวมตัวกัน เราเลือกเกิดก็ได้นะหรือเราจะเกิดหลังเพื่อนก็ได้หรือเรา ตรงนี้เขาพวกกันอยู่เกิดตรงนี้ก็ได้ แล้วเรา บวกใหม่ ต้องการตอนไหนจัดเลย อยากให้เล่นแนวไหนคอมเมนต์บอกได้นะครับ ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ถังไฟศัตรูอุ๊ย ระเบิดระเบิดไปดิ เครื่องบินรบ ไม่สงครามโลก นี่ครับเราเจอศัตรูแล้วอุ๊ย หมอบก่อนอุ๊ย นั่นไม่รอด เรียบร้อยเลย ถ้าเหมือนฝั่งเราจะเสียเปรียบเยอะ177 ต่อ 591ไม่รอดไม่มีเพื่อนมาช่วยนะครับแล้วก็ตาย เกิดนี่ sniper ไป พร้อมบวก ถ้ามี snipe นี่แจ่มเลยพอดีรหัสผมเพิ่งจะสร้างใหม่ด้วย ยังไม่ค่อยมี snipe ไม่มีปืนให้เก็บเลย ถ้ามี snipe นี่แจ่มเลย อุ้ย โดนเล่นครับละ เราอยู่กับเพื่อนมันดีกว่า ปลอดภัย อุ้ย ตายตายตาย ตรงไหนนะ อุ้ย มีพระหู เยอะจัด เรียบร้อยเลยโดนลุม สงสัยตอนนี้เราจะแพ้แล้วล่ะ เราเกิดใหม่ดีกว่า เกิดใหม่ดีกว่านี่เกิดตรงนี้เลยเดือด ขอหนึ่ง สงครามโลกครั้งที่2มันเดือดจริงนี่เอง อุ้ย เขาไวกว่าแล้วก็ตายนะ ใครที่ชอบให้ทำแนวแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ อยากดูแบบนี้สอบถาม ได้เลย อุ้ย อย่างดีนะมีเพื่อนมาช่วยเราก่อนเราก็รอดไป เติมยาก่อน เฮ้ยเฮ้ย ขอเก็บปืนหน่อย โอ้ อุ้ย นะเราตายอีกแล้ว เราเพื่อนมาช่วยนะ ไม่น่าจะมีเพื่อนแล้วล่ะเพื่อนก็น่าจะบวกอยู่ ขาดลอยเลยตอนนี้อุ้ย ตายไม่รอด เกิดตรงนี้ นี่แหละตรงนี้แหละเดือดสุด ไป อยากได้สไน นี่เรียบร้อย อุ้ย ทั้งหน้าทั้งซ้ายเลยไม่ไหว เยอะจัด สนุกจริงใครที่ชอบเกมสงครามโลกแบบนี้นะครับ แนะนำเลย Battlefield V หรือ Battlefield 5 นะครับ ตอนนี้ใน Steam กำลังลดราคาด้วย ขอเกิดที่เดิมแล้วกัน เกิด อุ้ย อุ้ย เลือดจัด เราลงมาก็ตายแล้ว เพื่อนจะช่วยเราไหม ไม่น่าช่วยนะเพื่อนก็ไม่รอด แต่เพื่อนเราตึงจัด เกิดตรงไหนดี นี่ละกัน โอ้ อุ้ยอุ้ย ระเบิดอย่างหนัก โอ้ เรียบร้อย เจอระเบิดอย่างหนักเลย เดือดจริงดูระเบิดเลยครับ สมจริงจัดเหมือนอยู่ในสงครามโลกเลย เขาบวกกันอยู่ตรงนี้นะ มีกระสุนมีสไน เราไปช่วยเพื่อนบวกนะฮะ อุ้ยนี่ไง เราเจอศัตรูแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวละ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราแพ้ขาดลอย สำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็คอมเมนต์ให้ทำต่อได้นะครับ ใครที่ยังดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ